เดียนทำงานปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า บอกเงี้ยทั้งหาว่าอายุดิฉันมากอ่ะ สองร้อยสิบเก้าอ่ะถึงวันนี้คุณว่า สี่สิบเอ็ด ปีเต็มๆนะคะ มาวันที่หนึ่งมิถุนา สองห้าหนึ่งเก้า ท่านรู้ป่าว่าดิฉันติดคุณวุฒิครั้งแรกคือ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ติด convention ครั้งแรกคือไป ซานฟรานซิสโก ซานฟรานซิสโก จนณปัจจุบันเนี่ย Hall of Fame เขาติด ยี่สิบ ครั้ง สิบหก ครั้ง ยี่สิบ ปี เดียนติดมาสองรอบแล้วค่ะเดียนไม่เคยหลุด convention แม้แต่ครั้งเดียวจนถึงปัจจุบันนี้ ใน สี่สิบเอ็ด ปี อ้าวยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าไม่เคยหลุด convention จะกี่ convention ก็ติดหมดอ่ะมีไหมดวงชง มีไหมดวงไม่ดีไม่สนทั้งนั้นอ่ะอะไรก็ทำอะไรไม่ได้จิตใจมุ่งมั่นมั่นคงเชื่อว่า เอ เอ ดีสุด เอ เอ ดีสุดครั้งนี้กูมาเหรอเตรียมการติดข้างหน้าไว้แล้วครั้งนี้มาเหรอเตรียมการติดข้างหน้าปีหน้าจะปีมะโรงปีมะเร็งมาอะไรไม่สนใจทั้งนั้นอ่ะไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ยืนยันอีกครั้งหนึ่งไม่เกี่ยวเกี่ยวกับทัศนคติเกี่ยวกับความคิดของท่านเดียนบอกท่านว่าวันหนึ่งมีชายคนหนึ่งเดินทาง แถว บ้านเมืองที่ยากลำบากอ่ะธุดงค์เรียกว่าธุดงค์ กินขนมมาถึงเจอปั๊บร้านขายของ หิวมากเลยมีร้านขนมอยู่ร้านเดียวเข้าไปซื้อขนมหนึ่งชิ้นแรกกินเข้าไป พอกินเสร็จก็ไม่อิ่มกินชิ้นที่สองชิ้นที่สามชิ้นที่สี่ชิ้นที่ห้า ก็ยังไม่อิ่มอีกชิ้นที่หกสุดท้ายซื้อชิ้นที่เจ็ดกินเข้าไปแล้วอิ่มพออิ่มเสร็จก็นึกในใจว่าน่าทำไมกูโง่วะกูน่าจะกินชิ้นที่เจ็ดพอนะซื้อชิ้นที่เจ็ดชิ้นเดียวนะไม่ควรซื้ออีกหกชิ้นเลย เป็นไปไม่ได้ครับใน เอ เอ เป็นไปไม่ได้ถ้าคุณคิดอย่างนี้เนี่ยนะคุณไม่มีทางข้ามขั้นตอนหรอกการทำงานเนี่ยคุณต้อง เหมือนกับที่ฉันทำคุณวุฒิอะทำแล้วทำอีกทำอีกทำแล้วทำแล้วทำอีกอีกอีกแล้ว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 อีกอีกจริงๆเป็นอย่างนั้นคงไม่สามารถมาถึงแล้วก็พุ่งชนแล้วก็ได้ ถ้าคุณขาดประสบการณ์ขาดความสามารถขาดความคิดคุณอาจจะมีความสามารถอะแต่ก็คุณขาดจิตใจที่ต่อเนื่องอะ คุณอย่าหวังว่าคุณจะติดง่ายๆแบบนั้นแต่ถ้าจิตที่คุณฝึกดีแล้วนะใครก็ทำร้ายคุณไม่ได้ เดียนไปฮ่องกงครั้งที่สิบสอง เดียนไปดู ไปดูรูป Hall of Fame ท่านอ๋องเนี่ยติดท่านอ๋อง มีรูปติดอยู่ยืนตรงนั้นเลยต้องติดจะเป็นผู้หญิงคนแรกที่ติดในประเทศไทยคิดอย่างนี้นะแต่จริงๆพี่วิมลศรีติดก่อนดิฉัน พี่วิมลศรี ติดก่อนเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าพี่เขามีคุณวุฒิอะไรบ้างนะแต่ไปประกาศตรงนั้นเลยว่าจะติดผู้หญิงคนแรกที่ติดก็ดิฉันก็ติดเป็นคนที่สองรองจากพี่วิมลศรี นะก็อยากจะบอกว่าเพราะดิฉันมุ่งมั่นดิฉันอยากติดก่อน ดิฉันทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะคะดิฉันไม่มีว่าจะกินขนมก้อนที่เจ็ดมีใครบอกดิฉันว่าโอ๊ยก็พี่เขาเก่งกว่านี่พี่ขั้นเทพขายได้บอกจะขั้นไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่เดินออกไปขายจะขายได้ไหม ถูกไหม มันเป็นไปไม่ได้